สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับพาทุกท่านมาที่วัดห้วยยาง ตำบลเมืองหลวงอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเขามีพระอุโบสถที่สวยแปลกตามากทีเดียวครับ ตรงโน้นก็จะเป็นหลังใหญ่ทีเดียวนะครับ เป็น เขาเรียกอะไรครับเป็นศาลาวัดนะครับ ซึ่งหลังใหญ่มากนะครับ ตรงโน้น พื้นที่บริเวณรอบๆวัดก็เริ่มร่มรื่นดีทีเดียวครับ โดยเฉพาะพระอุโบสถครับคุณผู้ชมครับดูลวดลายการ แกะสลักนะครับ สวยงามจริงๆครับ วัดห้วยยางนะครับตำบลเมืองหลวงอำเภอ ห้วยทับทันจังหวัดศรีสะเกษนะครับ บริเวณพื้นที่รอบๆวัดก็ สวยงามแล้วก็ร่มรื่นนะครับคุณผู้ชมครับเขียวขจีและก็สะอาดครับดูครับ สวยงามจริง ๆ ครับ บริเวณโดยรอบๆของ วัดห้วยยางแห่งนี้นะครับอำเภอห้วยทับทัน จังหวัดศรีสะเกษนะครับคุณผู้ชมครับดูครับสวยงามจริง ๆ ครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ